คุมไปคุมพี่น้องเอ้ยแตนตอดสองสามไม่ เตียนเครือเตียนเชือก พึ่งกระใส่ลูกแค่ ครึ่งโลนี่โอ้ยหัวแต่หัวน้ำใหญ่เติบนะครับหัวน้ำสองก้อน นี่หัวน้ำสองก้อนเลย หัวน้ำสองก้อนนะครับหัวน้ำดอกเล็บเยี่ยวนะครับ ลูกได้แค่นี้โอ้ย ขึ้นมาแล้วพี่น้องเอ้ยมันไก่ละ ไก่เล็กก็ต้องเอาเดี๋ยวไป นะครับ เอาน้ำก็ได้ครับลูกก็ได้จัก ครึ่งโลนะครับ เสียดายครับ เอา ขึ้นมาแล้วก็ต้องเอาเดี๋ยวพี่น้อง ตอดนะ ไม่ใช่พึ่งนะ ไม่ใช่พึ่งตอดนะ ไม่ใช่พึ่งตอด เตนตอด นะครับ อ่ะ อันนี้ตั้งกล้องไม่ได้ครับมันติดพุ่มติดน้ำ อ่ะขออนุญาตตัดนะครับ สวยสวย